สวัสดีครับ my friend วันนี้วันหยุดนะครับผมพาไอ้เปียกออกมาสูดอากาศหน่อยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอไทรน้อยนนทบุรีนะครับ เดินทางจากกรุงเทพมาประมาณชั่วโมงครึ่งไม่เกินนะครับ เป็นคาเฟ่ที่น่ารักครับ รับคนละครึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่LALOLI Cafe นะครับผมเป็นคาเฟ่แบบชิลๆและ pet friendly ครับผมน้องหมาเข้าได้นะครับ รับคนละครึ่งด้วยครับ โอ้ happy เลยครับผมวันนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในกันนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีมุมถ่ายรูปนะครับ ให้ไอ้เจ้าเปียกของเรานั่งถ่ายรูปยืนถ่ายรูปโพสท่าได้นะครับ ไอ้เปียกก็เจอรุ่นใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ส่องใหญ่เลยครับ เข้าไปดีไหมนะ เข้าไปดีไหมนะ เอาตัวเล็กแต่ใจสู้นะครับ นั่งรอดีกว่าด้านนอก นี่ครับผมเป็นบรรยากาศนะครับ ก็จะมี lake เล็ก ๆ นะครับ ผมมี terrace ให้แบบไปเดินถ่ายรูปชิคๆได้นะครับ กับเจ้าตัวเล็กที่เรารักนะครับ มาเดี๋ยวเอาเปียกขึ้นรถก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเขาไปสั่งเมนูกรุบกรุบกิบกิบทานกันนะครับวันนี้ นี่ครับก็จะเป็นเมนูนะครับผม เดี๋ยวไป pause เอาเองนะครับ my friend วันนี้เราก็สั่งคาราเมลมัคคิลาโต้1นะครับผม เอสเปรสโซ่เย็น1แล้วก็ขนมน่าจะเป็นชีสเค้กนะครับผมอร่อยมากครับผม นี่ครับผมไอ้จัวเจ้าถิ่นนะครับผมโอ้น้องสวยน่ารักมากเลยครับผม นิ่งสงบและก็friendly กับแขกมากครับ นี่ก็จะเป็นพ็อปนะครับที่เราสามารถหยิบได้ ผมก็จัดมาตะกร้าหนึ่งกล้องหนึ่งแจกันหนึ่งและก็เสื่อสีแดงนะครับ ตามแบบฉบับของเราอยู่แล้วนะครับผมเสื่อไม่แดงนั่งไม่บายตูดครับไอเปียกก็สนใจนะครับว่านี่คืออะไรอ่ะแล้วก็เซ็ตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้บรรยากาศดีมากครับผมเจ้าเปียกก็กระดีกระดาใหญ่เลยนะครับผมเบบี้มุกก็วุ่นเลยสิครับคราวนี้ครับผม โอ้ยมันช่างโล่งเหลือเกินครับโอ้เป็นคาเฟ่ที่แบบเอาอยากให้ทุกคนที่แบบมีน้องหมาได้ลองไปดูนะครับผมบรรยากาศชิลมากเลยครับ นี่ครับผมก็จะมีคนรักหมามานั่งกันเต็มเลยนะครับผม แต่ว่าของเราโชคดีหน่อยครับผมคนยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมอ่ะเซลฟี่กันหน่อยค่ะถ่ายรูปครอบครัวกันหน่อยนะคะไอ้เปียกก็หอบใหญ่ครับผมทั้งวิ่งทั้งเดินอ่ะเดี๋ยวพานักสำรวจไปเดินก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงนักสำรวจก็เรียบร้อยครับผมยิงไปปั้งสองปั้งนะครับผม <laughs> ทุกที่จริงๆ เดี๋ยว EP ถัดไปมาดูเมนูที่เราสั่งมากันครับ ไปแล้วครับ